สวัสดีครับ สวัสดีครับช่อง ไทยบล็อกกานะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดกล่องนะครับ สั่งของมาจาก Shopee นะครับ วันที่ สิบสอง สิบสองนะครับ เป็นเลื่อยยนต์นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดูว่าข้างในมันจะ มีอะไรบ้างนะครับ ครับผม ดูกันเลยครับผมว่า ข้างในมันจะมีอุปกรณ์ครบไหมนะครับ ตามที่เขาเขียนไว้หรือเปล่านะครับ เลยนะครับจะจะเลยนะครับ โอ เค ตัวนี้น่าจะเป็นบาโซ่นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัว ยี่สิบ นิ้ว เอาไว้ก่อน ว้าบนี่ครับของที่ได้ครับเขาแถม แถมกระดาษลังมาด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะไว้สำหรับปูนอนเวลาเราตัด ต้นไม้นะครับ เก็บไว้ครับเก็บไว้ ตัวนี้จะเป็น Fuel Mixer นะครับ น่าจะเป็นกล่องผสมน้ำมันนะ เพราะว่าเขาบอกว่า First fill the gasoline on the scale นะครับ Market gas นะครับ น่าจะเป็นการผสม น้ำมันนะครับ เบนซินกับ สองที่นะครับแล้วนี่ ตามนั้นละภาษาอังกฤษนี่ผมสุดยอดอยู่แล้ว ครับเก็บไปก่อนนะครับ นี่ แล้วก็มีบาโซ่สิบเอ็ด นิ้วแถมมาด้วยนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้มันสิบเอ็ด นิ้วนะครับ แต่เราสั่งไป ตัว ยี่สิบ นิ้วมานะครับ เขาก็แถม สิบเอ็ด นิ้วมาด้วย หนึ่งตัวนะครับเก็บไปดูครับ มาไม่นี่ครับ นี่ครับไปของเรา เครื่องยนต์นะครับ โอเคเดี๋ยว ตัวนี้เป็นโซ่นะครับ โซ่ โซ่ ตัวนี้เป็นโซ่ สิบเอ็ด นิ้วครับ ตัวนี้ก็ตัว ตัวใหญ่ครับ โซ่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นสองชุดนะครับ ชุด เอามือมา ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมือนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยน แกะพวกบาโซ่บาอะไรนะครับ ก็มีหกเหลี่ยมตัวหนึ่ง ไขควง แบนตัวหนึ่ง ครับ ประมาณนี้ โอเค แกะตัวนี้กันดูนะ ปั๊บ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  อืมห่อดีครับผม นี่ วับ โอเค ไป นะครับผม นี่เป็นตัว เลื่อยนะครับยี่ห้อของ เอส ที ไอ เอส แอล นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว เป็นเลื่อยยนต์นะครับเลื่อยยนต์ ตัวอะไรนะ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที คู่มือว่ามีอยู่ปะ โอ้ยภาษาอังกฤษ คู่มือครับนี่คู่มือ โอเคครับนี่คู่มือเลื่อยยนต์ เดี๋ยวจะลอง ถอดประกอบดูนะครับ ว่ามันจะโอเคไหม น้ำมันน่าจะยังไม่มีครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับของ เอส ไอ แอล ที นะครับนะครับตามนี้ครับผม ส่วนรีวิวการใช้งานเดี๋ยวบอกกันอีกทีนึงครับ ว่า สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันจะคุ้มไหมโอเคไหมนะครับ ติดตามครับผม